น้องๆรู้ไหมคะว่าในแอปเถาเป่าเนี่ยเราสามารถต่อรองราคาย้อนหลังได้ อันนี้คือจึ้งมากๆเลยนะคะ คือมันแสดงให้เห็นถึงแบบจิตวิญญาณการทำธุรกิจของประเทศจีนเลยนะ คือคือวันนั้นน่ะพี่อี้ก็แบบไปหาเพื่อนคนจีนใช่ไหมแล้วก็บอกเขาว่าเออเนี่ยช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่แบบติดเถาเป่ามากๆเลยนะกำลังแบบหาซื้อของจากเถาเป่าอยู่เยอะมากเลย เขาก็บอกพี่ว่าเอ้ยไหนขอดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็แบบให้เขาดูใช่ไหมแล้วเขาก็แบบดูประวัติการซื้อของของพี่ แล้วพอเสร็จปุ๊บ เขาก็บอกเอ้ย ร้านนี้มีลดราคาอยู่นี่ตอนนี้ พี่ก็บอกอ้าวแต่ฉันซื้อไปแล้วมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉันป่ะเสียดายจังเลยอะไรเงี้ยก็บ่นๆให้เพื่อนฟังเพื่อนก็บอกเอ้ยนี่สามารถแบบทักไปขอส่วนลดย้อนหลังกับทางร้านค้าได้นะพี่แบบ หึแล้วแล้วมันแล้วมันจะลดยังไงแบบลดครั้งหน้าหรือเปล่าเขาบอกว่าก็ให้ร้านค้าแบบคืนเงินกลับมาให้เรา เพื่อนพี่ก็เลยแบบไปไป ส่ง message หาร้านจริงๆ ก็คือไม่ได้ส่งยาวเลยนะก็คือบอกว่าเนี่ยเราเห็นว่าเราเธอมีโปรโมชั่นอยู่นะ ช่วยแบบลดราคาให้เราได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคืนเงินกลับมาได้ไหมอะไรเงี้ยคือร้านค้าก็บอกว่าได้แล้วตอบตอบเร็วมาก เขาก็คืนเงินมาจริงๆวันหลังนะคะน้องๆก็คือสามารถกลับไปดูเถาเป่าตัวเองก่อนได้นะคะ ก็คือนอกจากไปช็อปของมาอะไรเนี่ยก็คือไปดูประวัติการซื้อด้วย ที่เราเพิ่งได้ของมาเผื่อเราจะได้เอาเงินคืนกลับมาใช้ไปซื้อของอย่างอื่นต่อนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรสามารถเข้ามาถามข้างล่างได้อย่าลืมกดไลค์แชร์ follow แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย